วันนี้ทีมไทยแลนด์เดินทางไปที่ดาวอสสวิตเซอร์แลนด์ World Economic Forum ครับ คุณเอกนิติ คุณศุภจี คุณสีหศักดิ์นะผนึกทีมไทยแลนด์ลุยเวทีโลก World Economic Forum นะภาพนี้คือคุณเอกนิติรองนายกรัฐมนตรีคลัง หารือกับรัฐมนตรีคลังของฮ่องกง
ค่ะ
นะพอลชานฮะนะก็หารือมุมมองแนวโน้มเศรษฐกิจโลกนะสถานการณ์ต่างๆเนี่ยคือเวทีอย่างเงี้ยจะเป็นเวทีที่ไปแลกเปลี่ยนข้อมูล วิสัยทัศน์ ความร่วมมือกับนักธุรกิจระดับโลก กับตัวแทนของรัฐบาลต่างๆนะแล้วก็นี่คือคุณเอกนิตินะอันนี้คุยกับใครนะอันนี้เป็นการพบปะกับทางเลขาธิการองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ
ค่ะ
OECD นะนายมาทิอัส คอมานนะมุมมองเศรษฐกิจการปฏิรูปเชิงโครงสร้างและสำคัญคือกระบวนการเข้าเป็นสมาชิก OECD ของประเทศไทยเราเนี่ยครับอันนี้เป็นภาพบรรยากาศการพบปะอีกวงหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็อีกวงหนึ่งคุณเอกนิติก็ประชุมหารือกับใครคนนี้เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีอิทธิพลมีบทบาทสูงมากนะมูลนิธิเกตส์ฟาวเดชั่นนะนี่ครับด็อกเตอร์คริสโตเฟอร์เจเอเลียสนะเป็นประธานเกตส์ฟาวเดชั่นบิลเกตอะมูลนิธิบิลเกตอะพูดง่ายๆหารือกันไทยแล้วก็แลกเปลี่ยนการพัฒนาประเด็นการพัฒนาที่ยั่งยืนการลงทุนในทุนมนุษย์ระบบสาธารณสุขการสร้างความสามารถในการรับความเสี่ยงใหม่ๆเหล่านี้เป็นต้นใช่ไหมแล้วก่อนหน้านี้เราก็เห็นภาพบรรยากาศการเจอนะการพบปะกับนะประธานธนาคารโลกนะแล้วก็พูดคุยกับผู้บริหารบริษัทอย่าง
ค่ะ
Amazon Web Service AWS Microsoft TikTok นะ HCL Technology นะอย่าง TikTok เนี่ยก็บอกเขามีแผนลงทุนในไทย 270,000 ล้าน
ค่ะ
นะแต่ว่าลงทุนไปแล้วเนี่ย 30,000 ล้าน
ค่ะ
นะแล้วก็บริษัทอื่นๆนะอันนี้คือตัวอย่างฮะที่เดินทางไปเที่ยวนี้ ส่วนรัฐมนตรีพาณิชย์คุณศุภจีสุธรรมพันธ์นะนี่คือภาพล่าสุดที่เผยแพร่โดยกระทรวงพาณิชย์ คุณศุภจีสุธรรมพันธ์ก็ร่วมประชุมนะ World Economic Forum โดย เป็นวงการประชุมวงอีกวงหนึ่ง นี่ที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองฮะ ในหัวข้อ Recoding Trade
ค่ะ
นี่อันนี้ถือว่าเป็นหัวข้อแรกในการหารือเป็นการประชุมปิดนะเป็นตัวแทนระดับรัฐมนตรีผู้บริหารระดับสูงของภาคเอกชนและองค์การระหว่างประเทศคุยกันแบบตรงไปตรงมา Open Dialogue นะเป็นวงปิดไม่ได้ถ่ายทอดสดนะก็มีการหารือกัน เกี่ยวกับเรื่องของการค้าซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าการค้าโลกเนี่ยมีอุปสรรคไง
ค่ะ
ใช่ไหม มีสงครามการค้าอย่างเงี้ยแต่จะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ร่วมกันในระดับโลก
ค่ะ
โอ้โหพอเห็นคุณศุภจีไปนั่งอยู่ท่ามกลางนะผู้นำตัวแทนของบริษัทใหญ่ๆ
อือฮึ
ผู้นำผู้แทนของประเทศต่างๆในวงเล็กแบบนี้
อุ่นใจ
นี่คือการไปพูดคุยเริ่มแล้วนะแยกเป็นเวทีย่อยต่างๆนะแล้วก็จะมีเวทีใหญ่
ค่ะ อืม
นะส่วนคุณสีหศักดิ์ครับ รัฐมนตรีต่างประเทศไทย
ค่ะ
นะก็ประชุมกลุ่มย่อยก่อนนะระดับยุทธศาสตร์ Forum Data to Collective Action Against Forced Labor นะเรื่องเกี่ยวกับความร่วมมือยุติปัญหาแรงงานบังคับ
ค่ะ
นะการประสานข้อมูลเชื่อมโลกนะเพื่อที่จะจัดการกับปัญหา การใช้แรงงานบังคับ
อืม
นี่ครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศการหารือ
ค่ะ
ซึ่ง Techsauce เนี่ยได้มีการ สรุปไว้ว่ารัฐมนตรีต่างประเทศไทยชูวิสัยทัศน์บนเวที World Economic Forum ใช้ Data เชื่อมโลกเร่งความร่วมมือสากล เร่งยุติปัญหาแรงงานบังคับ นะโดยรัฐมนตรีไทยเนี่ย กล่าวถ้อยแถลงเปิดการเสวนานะ
อืม
โดยระบุว่าปัญหาแรงงานบังคับเป็นความท้าทายเสนอแนวทางแก้ปัญหาผ่านหลัก 4 ประการ
ค่ะ
การป้องกันคุ้มครองบังคับใช้กฎหมายและความร่วมมือ
อืม
นะอันนี้คือ
4 ประการ
สรุปคร่าวๆแล้วก็จะเห็นว่า เวทีนี้ ทั้ง 3 ท่านคีย์แมนก็คือรัฐมนตรีสีหศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศนะซึ่งท่านก็เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคภูมิใจไทยด้วย
ค่ะ คุณสีหศักดิ์
แล้วก็คุณเอกนิตินิติประภาส
ค่ะ
นะก็เป็น ว่าที่รัฐมนตรีคลังและรองนายก ถ้าพรรคภูมิใจไทยกลับมาเป็นรัฐบาล นะแล้วก็คุณศุภจีสุธรรมพันธ์นะ ภาพ คุณศุภจีสุธรรมพันธ์เนี่ยก็เป็นแคนดิเดต รัฐมนตรีพาณิชย์
ค่ะ
นะก็จะได้มาทำงานต่อแต่ช่วงนี้คือต้องทำภารกิจปัจจุบันก่อน
อืม ใช่ค่ะ
นั่นก็คือเดินหน้าเป็นตัวแทนประเทศไทยไปเวทีระดับโลกนี่ครับ นะก็ผนึกกับทีมไทยแลนด์ลุยดาวอสนะ คุณท็อปจิรายุสได้มีการโพสต์ภาพนี้ นะเป็นภาพรวมฮะที่ทำให้เห็นว่ามีใครจากประเทศไทยไปบ้างในการประชุมดาวอสปีนี้
อื
นะก็มีคุณเอกนิตินะมีคุณศุภจีมีคุณวุฒิไกรอันนี้จากปตท.คุณถาปนะ
ม ค่ะ อ๋อ ไทยเบฟ
นะคุณชาติศิริ แบงก์กรุงเทพ
ธนาคารกรุงเทพ
นะ นี่ครับ
มีอีกหลายท่านนะคะ คุณปนดนะคะ มีคุณธรรมศักดิ์จาก SCG คุณชัยวัฒน์นะคะ จากบางจาก คุณบุญชัยนะคะ ประธานธุรกิจสหรัฐยุโรป คุณภัทรลดานะคะ อันนี้จากปตท.
ครับ
เยอะเลยค่ะ เป็น10ท่าน
เนี่ยฮะนี่คืออีกหนึ่งเวทีสำคัญคือไม่ใช่เวทีที่จะไปต่อรองค้าขายเซ็นอะไรกันนะแต่เป็นเวทีที่ไป เพิ่มความเชื่อมั่นให้ต่างชาติที่มีต่อประเทศไทย
ค่ะ
นะก็จะเป็นเครดิตสำหรับประเทศ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าท่านเหล่านี้ที่ จะเป็น อยู่ในเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยช่วงนี้ก็เสียโอกาสในการลงพื้นที่ไป
3ท่านเลยนะคะ
ก็ไปทำงานบ้านเมืองฮะก็ต้องรับผิดชอบตำแหน่งที่ทำอยู่ด้วย
ค่ะ